เมื่อจิตแพทย์วิเคราะห์ MV เพลงยื้อของปรีชา ปัดภัย ในมุมมองของหมอ MV เพลงนี้มีประเด็นที่น่าสนใจถึง 18 จุด เพลงยื้อเป็นเพลงประกอบหลักของหนังสัปเหร่อจากบทสัมภาษณ์ของต้องเตผู้กำกับบอกกับเราว่าจริงๆแล้วตัวหนังสัปเหร่อถูกพัฒนาและเล่าเรื่องราวตามแรงบันดาลใจจากเพลงเพลงนี้แทบจะเรียกได้ว่าเพลงเพลงนี้ถูกใช้เป็นธีมหลักในการควบคุมทิศทางของหนัง ในทางจิตวิทยาการยื้อเป็นกระบวนการทางจิตใจที่เกิดขึ้นเมื่อเราพยายามต่อรองกับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นความตายการจากลาหรือการเปลี่ยนแปลง ฉากต่อมาเป็นภาพบรรยากาศงานศพของชายในชุดดำเขานอนนิ่งอยู่ในโลงโดยมีผู้มาร่วมไว้อาลัยทั้งหมดสวมชุดและถือลูกโป่งสีขาวสีขาวและสีดำคือคู่สีตรงข้ามเป็นสัญลักษณ์โดยตรงของชีวิตและความตายนอกจากนั้นลูกโป่งสีขาวมักถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของการส่งวิญญาณและการยอมรับการสูญเสีย ฉากตัดมาเป็นภาพจากหนังคือภาพงานศพของใบข้าวจุดหนึ่งที่ชัดเจนมากๆของฉากนี้ก็คือภาพร่างอันไร้วิญญาณที่เน่าเปื่อยและชวนให้สังเวชใจของใบข้าวมันคืออีกหนึ่งในปริศนาธรรมที่สื่อให้เราผู้ชมได้พึงระลึกว่าไม่ว่าความงามหรือรูปลักษณ์ภายนอกจะสำคัญแค่ไหนเมื่อยังมีชีวิตแต่เมื่อเราทุกคนจากไปสิ่งเหล่านี้สุดท้ายมันก็เป็นได้แค่ความว่างเปล่า ในพิธีเผาศพใบข้าวนั้นเซียงคือคนที่อาการหนักที่สุดเขามีอาการหมดอาลัยตายอยากเศร้าซึมและดูล่องลอยเหมือนขาดสติเห็นได้ชัดว่าแม้เวลาจะผ่านมาหลายปีแต่เซียงก็ยังติดอยู่กับความทรงจำของเขากับใบข้าว ในฉากงานศพของใบข้าวเราจะเห็นพิธีกรรมหนึ่งที่เจิดในฐานะสัปเหร่อตัดก้านกล้วยและด้ายสายสิญจน์หมอไปสืบค้นดูคิดว่าน่าจะเป็นพิธีกรรมที่ชื่อว่าผ่าจ้านคนตายเป็นพิธีกรรมพื้นถิ่นที่มีจุดประสงค์เพื่อตัดความอาลัยโดยสัปเหร่อจะให้ญาติผู้ยังมีชีวิตยืนหันหลังให้ศพพร้อมเชื่อมด้ายสายสิญจน์จากข้อมือไปยังดอกไม้ธูปเทียนเมื่อสวดเสร็จสัปเหร่อจะตัดสายสิญจน์และให้ผู้ยังอยู่รีบเดินจากไปโดยไม่หันกลับมาพิธีนี้เชื่อว่าจะช่วยให้ทั้งผู้ตายและผู้ยังอยู่ไม่ติดค้างต่อกันเป็นการปล่อยวางและยอมรับความจริงของการจากลาซึ่งแม้ในความเป็นจริงความรักและความผูกพันจะไม่สามารถลบเลือนได้ง่ายๆแต่พิธีกรรมนี้ก็สะท้อนภูมิปัญญาทางจิตวิทยาท้องถิ่นที่ช่วยให้ผู้สูญเสียค่อยๆก้าวข้ามความเศร้าและสร้างชีวิตใหม่ต่อไปได้ แม้เวลาจะผ่านมาหลายปีแต่เซียงก็ยังคงติดอยู่กับความทรงจำเขาพยายามหาวิธีต่างๆเพื่อจะได้พบกับใบข้าวจนมาจบที่การถอดจิตซึ่งเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความหมกมุ่นและการหลบหนีจากความเป็นจริงอย่างรุนแรงเมื่อเซียงได้พบใบข้าวในโลกวิญญาณเขาจึงได้เฉลยความรู้สึกที่เก็บไว้มานานกับเธอว่าเขารู้สึกผิดและเขาอยากมาขอโทษถ้าตอนนั้นเขาตัดสินใจไม่ไปเรียนต่อตอนนี้เราคงไม่ต้องเลิกกันฉากนี้สะท้อนถึงปรากฏการณ์ทางจิตที่เรียกว่าเรื่องที่ยังค้างคามันคือความรู้สึกที่เราไม่ได้แสดงออกมาหรือเรื่องที่ไม่ได้รับการจัดการที่ดีพอมันอาจเป็นแค่คำสั้นๆที่ยังไม่ได้พูดออกไปหรือการกระทำบางอย่างที่ยังไม่ได้ทำ ฉากต่อมาเราจะเห็นใบข้าวนั่งอยู่บนหลังคา การนั่งโดดเดี่ยวบนหลังคากลายเป็นฉากจำประจำตัวของผู้กำกับต้องเตไปแล้ว มันเป็นสัญลักษณ์หรือปริศนาธรรมที่สื่อถึงความแปลกแยก โดดเดี่ยว และการถอยห่างจากสังคม นอกจากนั้นในความหมายเฉพาะของเซียงการที่ใบข้าวอยู่บนหลังคา อาจสื่อว่าแม้ว่าเซียงจะพยายามแค่ไหน สุดท้ายใบข้าวก็ยังคงอยู่ห่างไกลและไปไม่ถึง บางสิ่งแม้จะใกล้ชิดในความทรงจำแต่ก็ไม่อาจกลับมาได้ในโลกของความเป็นจริง ต้องบอกว่าผีใบข้าวเป็นผีที่มีทั้งเสน่ห์และน่ากลัวในเวลาเดียวกัน และถ้าทุกคนสังเกตให้ดีทุกครั้งที่ผีใบข้าวปรากฏจะมีเสียงซอบรรเลงเบาๆอย่างเยือกเย็น เสียงนี้กลายเป็นสัญลักษณ์เตือนผู้ชมว่าฉากหลอนกำลังจะมาถึง ผู้ชมที่ได้ยินเสียงซอนี้ซ้ำๆจะเกิดการเรียนรู้โดยอัตโนมัติให้เตรียมพร้อมรับมือกับความกลัว นี่คือตัวอย่างของการนำหลักจิตวิทยาการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิกมาใช้อย่างชาญฉลาดทำให้ผู้ชมเกิดความกลัวทันทีเมื่อได้ยินเสียงซอ แม้ผีใบข้าวจะยังไม่ปรากฏตัว พูดถึงเครื่องดนตรีไทยในตัวเพลงเองก็มีการนำเครื่องดนตรีไทยมาใช้เพื่อสร้างบรรยากาศและการเล่าเรื่องนั่นคือเสียงปี่ อาจารย์ปรีชาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเสียงปี่ในเพลงยื้อนี้ได้แรงบันดาลใจจากฉากร่ำลาของพี่มากและนางนาคซึ่งมีเสียงปี่คลออยู่เช่นกัน ส่วนตัวแล้วเวลาที่หมอได้ยินเสียงปี่มันมักจะทำให้นึกถึงบรรยากาศภายในงานพิธีที่เป็นทางการและที่เลี่ยงไม่ได้ที่จะไม่นึกถึงก็คือบรรยากาศงานศพปี่เป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงโหยหวนล่องลอยและแฝงไปด้วยความเศร้าสร้อยซึ่งเหมาะกับการแสดงออกถึงความอาลัยและความสูญเสีย ในพิธีผ่าจ้านนั้นมีกติกาว่าเมื่อผ่าก้านกล้วยและสายสิญจน์แล้วให้ผู้ยังอยู่เดินออกห่างจากศพและห้ามไม่ให้หันกลับมาเชื่อว่าหากหันกลับมาจะทำให้พิธีกรรมที่ทำไปล้มเหลวและอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ในด้านลบต่างๆแต่ในหนังเซียงกลับเลือกที่จะหันหลังกลับไปในฉากนี้เราจะเห็นเซียงยิ้มและหัวเราะออกมาอย่างไม่เหมาะสม เหตุผลที่เซียงยิ้มและหัวเราะคงไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากเหตุผลอะไรนอกจากตัวผู้กำกับแต่ในความเห็นของหมอรอยยิ้มและการหัวเราะที่ไม่เหมาะสมของเซียงในฉากนี้อาจตีความได้หลายอย่างในเชิงสัญลักษณ์มันสะท้อนถึงความไม่พร้อมที่จะปล่อยวางไม่ยอมรับความจริงของการจากลาในทางจิตวิทยาเซียงอาจมีความขัดแย้งทางอารมณ์จิตใจรอยยิ้มนี้อาจเป็นการปกปิดความเจ็บปวดข้างในหรือเซียงอาจมีความไม่สบายทางจิตใจบางอย่างทำให้โครงสร้างในการรับมือกับความเป็นจริงเสียหายก็เป็นได้สรุปแล้วเซียงไม่สบายทางจิตด้วยโรคอะไรผลการวินิจฉัยเบื้องต้นภาวะเสียศูนย์ที่เกิดหลังการสูญเสียเป็นรูปแบบของการสูญเสียที่ส่งผลกระทบทางจิตใจในระยะยาวโดยตัวหนังสือสีแดงคืออาการของเซียงนะครับ เจิดนั้นรู้ดีว่าพ่อของเขาไม่สบายมาสักพักด้วยโรคร้ายเขาและพี่ชายช่วยกันดูแลพ่อเป็นอย่างดีในช่วงบั้นปลายของชีวิตการที่เจิดเข้ามาเป็นสัปเหร่อคือกระจกสะท้อนความเป็นลูกที่ดีข้อหนึ่งของเขาและดูเหมือนเขาจะแอบทำใจไว้บ้างกับเหตุร้ายที่มันอาจจะเกิดขึ้นในสักวันแต่แม้จะเตรียมใจไว้ท้ายที่สุดเมื่อมันมาถึงจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยสำหรับเขาการล้มลงหลังจากได้ยินข่าวร้ายของพ่อบ่งบอกถึงความตกใจและหมดหนทางปฏิกิริยานี้เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาติต่อการจากลาที่เกิดขึ้นในระยะแรกๆฉากที่เจิดทำพิธีศพให้กับพ่อของเขาคือหนึ่งในฉากที่สะเทือนอารมณ์และมีความหมายอย่างมากฉากนี้ตรงกับเนื้อเพลงท่อนที่หมอฟังทีไรก็รู้สึกถึงภาพภาพหนึ่งตลอดประโยคที่ร้องว่าความเยือกเย็นในมุมมองทางจิตวิทยาคำสั้นๆคำนี้สามารถตีความได้ถึง2มิติ มิติแรกความหมายทางนามธรรมความเยือกเย็นสื่อถึงความรู้สึกของการจากลาที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆและหลีกเลี่ยงไม่ได้มิติที่2ความหมายทางรูปธรรมความเยือกเย็นอาจหมายถึงอุณหภูมิจริงของร่างกายที่ลดลงเมื่อชีวิตดับสูญสภาพของร่างกายที่ไร้วิญญาณก็กลายเป็นสิ่งที่เยือกเย็นเป็นการยืนยันครั้งสุดท้ายว่าการจากลาได้มาถึงแล้วส่วนตัวหมอเองทุกครั้งที่ฟังเพลงท่อนนี้หมอเลือกที่จะรู้สึกตามความหมายที่2หมอมั่นใจว่าทุกท่านที่เคยมีประสบการณ์ในการอยู่ดูใจคนที่เรารักณวินาทีสุดท้ายของชีวิตน่าจะสามารถเชื่อมโยงกับคำสั้นๆคำนี้ได้ฉากที่ชอบที่สุดใน MV แน่นอนว่ามันคือฉากที่เจิดคุยกับพ่อของเขาในสถานที่แห่งหนึ่งอาจเป็นภาพในความคิดความฝันหรือจินตนาการฉากนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่สร้างความสะเทือนอารมณ์อย่างมากถ้าจำไม่ผิดต้อมเตให้สัมภาษณ์ว่าที่ต้องตัดฉากนี้ออกจากหนังเพราะกลัวว่าผู้ชมชมแล้วอาจจะรู้สึกดิ่งและเศร้าจนเกินไปความคิดเห็นส่วนตัวของหมอสำหรับฉากนี้อารมณ์และความรู้สึกที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นความรู้สึกซาบซึ้งใจในความผูกพันของพ่อลูกมากกว่าความรู้สึกดิ่งหรือเศร้าโศกในมุมมองของจิตแพทย์คนหนึ่งถ้าพูดถึงฉากที่อาจทำให้ดิ่งหรือกระตุ้นความเสี่ยงหมอคิดว่ายังมีบางฉากในหนังที่ควรถูกตัดมากกว่าแต่ขอไม่เฉลยว่าฉากไหนนะครับเชื่อว่าหลายท่านที่ได้ชมแล้วน่าจะพอเดาออก และก็มาถึงท่อนสุดท้ายของเพลงสุดท้ายก็ยื้อไม่ได้ประโยคนี้เป็นปริศนาธรรมข้อสุดท้ายและมันสามารถตีความได้สองด้านมุมมองด้านลบประโยคนี้อาจสะท้อนถึงการตัดพ้อเมื่อเราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะยื้อบางสิ่งเอาไว้แต่กลับไม่สามารถรักษามันได้การยื้อที่ไม่สำเร็จนำมาซึ่งความสูญเสียและความเสียใจเช่นเดียวกับที่เซียงไม่สามารถปล่อยวางจากใบข้าวในมุมมองด้านบวกแม้ว่าประโยคสุดท้ายก็ยื้อไม่ได้อาจฟังดูเจ็บปวดแต่หากมองด้วยใจที่เป็นธรรมประโยคนี้กลับไม่ใช่ทั้งคำพูดเชิงลบหรือเชิงบวกแต่มันสะท้อนความจริงสากลของธรรมชาติความจริงที่ว่าทุกสิ่งล้วนมีวาระของมันความตายแท้จริงแล้วคือหนึ่งในสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดเพราะมันไม่เลือกยากดีมีจนหล่อสวยหรือขี้เหร่ความหมายที่แท้จริงของชีวิตจึงอยู่ที่การใช้ทุกช่วงเวลาอย่างมีคุณค่าไม่ใช่การยื้อสิ่งที่ผ่านมาให้อยู่ตลอดไป ก่อนจากกันไปบอกหมอหน่อยครับ ท่านเคยมีประสบการณ์ของการพยายามยื้อบางสิ่งบางอย่างเอาไว้หรือไม่ แล้วพบกันใหม่กับจิตบันเทิง FUN Da MENTAL ช่องสุขภาพจิตสำหรับคนรักความบันเทิงสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ